ก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci ครับ วันนี้ก็อาจจะเจอในรูปแบบหน่อยเนาะก็อย่าเพิ่งตกใจแล้วก็ปิดคลิปหนีไปก่อนนะครับ วันนี้แอดจะมาจัด tier list นะ Prince of Tennis ภาคแรกก็จะไม่รวมตัวละครในภาค World Cup นั่นเองนะ แอดจะจัดตัวละครที่แบบว่ามีแบบบทบาทเยอะพอสมควรนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีระดับอะไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยนะ เริ่มจากคือจะมีระดับ D C B B บวก A A บวกแล้วก็ระดับ SS นั่นเองก็เป็นไปตามนี้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ระดับ D ก่อนนั่นเองนะ ระดับ D คือระดับที่แบบว่าแอดตั้งมาว่าเป็นแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเล่นเทนนิสไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะ ก็มาดูกันเลยว่าตัวละคร ระดับ D มีอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากตัวละครนี้เลย หลายๆ คนอาจจะลืมไปแล้ว ชื่อว่า ซาราเบะนั่นเองนะ เป็นตัวละครที่ว่าแข่งกับเรียวมะในช่วงแรกนั่นเองนะอวดเบ่งอย่างแบบโอ้โห สารพัดนึกเลยนั่นเองนะ จากนั้นก็โดนเรียวมะเล่นงานยับเยินนั่นเองนะจับสำหรับตัวละครที่ชื่อว่าซานาเบะนั่นเองนะ ต่อไปตัวละครต่อไปก็ตัวละครนี้เลยนะสามเกลอนั่นเองนะ นี่เลยนะสามเกลอนี่นะ นี่นะ ก็มีโฮริโอคันจูโร่แล้วก็คาซุโอะเองก็เป็นปีหนึ่งรุ่นเดียวกับเรียวมะเพิ่งหัดเล่นเทนนิสนั่นเองนะ แต่โฮริโออาจจะประสบการณ์ 2 ปี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าเชียร์พวกเรียวมะตั้งแต่ตอนแรกยันภาค World Cup เลยนะ เป็นตัวละครที่แบบว่าเออโอเค มีความสำคัญแหละ ก็มีความว้าวอะไรแบบนี้นั่นเองนะ โอเคนะอ่ะต่อไปตัวละครต่อไป ก็เป็นตัวละครที่หลายคนอาจจะเออลืมๆแล้วเนาะตัวละครนี้เลยนะ ตัวละครนี้นี่นี่เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเซคุนั่นเองนะชื่อว่าอาราอินั่นเองนะ เป็นตัวละครแบบว่าปรากฏตัวในครั้งแรกนี่หลายๆคนแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่เพราะว่าโอ้โหแบบเล่นวิธีสกปรกใส่เรียวมะนั่นเองนะ แต่หลังจากนั้นหลังๆก็คือเป็นตัวละครที่มีความสำคัญนะ คือทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนเซคุนั่นเองนะ ขนาดตอนอากุสึมาเล่นงานนะพี่แกยังโอ้โหมาช่วยปกป้องอย่างดีนะ ก็สำหรับตัวละครนี้ไอ้ที่ว่าก็มีทั้งด้านดีและด้านร้ายนั่นเองนะ โอเค ต่อไประดับดีไปแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค ต่อไปดูต่อระดับดีตัวละครหนึ่งที่โอเค เป็นนางเอกนั่นเองนะ นี่เลยนะนางเอกนี่เลย ซากุโนะนั่นเองนะ เป็นนางเอกของเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าบทบาทของนางเอกเรื่องนี้น้อยจริงๆนะ <laughs> ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นนั่นเองนะ ก็เล่นเทนนิสก็ไม่เป็นนะ ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวละครนี้นะ อ่ะต่อไปขึ้นมาอยู่ที่ระดับ C บ้างนะ ระดับ C เป็นระดับที่ว่าเล่นเทนนิสได้เป็นละ แต่ว่าถ้าไม่ตายยังไม่มีนั่นเองอ่ะ เริ่มจากคู่หูคู่ที่เรียวมะแล้วก็โมโมะพ่ายแพ้นั่นเองชื่อว่าฟุคาวะกับโทโมยะนั่นเองนะ นี่เลยนี่นะ นี่ ฟุคาวะกับโทโมยะเลยนะเป็นตัวละครที่ว่ามอบความพ่ายแพ้กับโมโมะแล้วก็เรียวมะนั่นเองนะในการแข่งขัน street tennis ก็คือสนามที่มีการแข่งขันเทนนิสนั่นเอง แต่ว่าหลังจากนั้นก็พ่ายแพ้อยู่ดีนะในการแข่งขันระดับเขตนะก็เจอยุทธการอาอุนนั่นเองนะยุทธการอาอุนนั่นเองก็พ่ายแพ้ไปนะ ต่อไประดับ C เหมือนกันนะนี่เลยนะเป็นตัวละครที่น่ารักนั่นเองก็คือทาจิบานะแอร์นั่นเองนะเป็นตัวละครที่แบบว่าฮอตมากเลยนะสำหรับเรื่องนี้นั่นนะหนุ่มๆแบบมาลุมล้อมนั่นเองนะเป็นน้องสาวของทาจิบานะคิปเปนะมีบทบาทสำคัญเลยนะในเรื่องนี้นะสำหรับตัวละครนี้เนาะเล่นเทนนิสก็แอดคิดว่าน่าจะเป็นอยู่แล้วล่ะโอเคนะต่อไป ตัวละครต่อไปอยู่ระดับ C เหมือนกันนี่เลยนะดันทาอิจินั่นเองนะเป็นตัวละครที่ว่ามันจะมีความสำคัญไหมก็มีนิดหน่อยนะคือตอนแรกในช่วงแรกนั้นดันไทจิเป็นเหมือนกับว่านักเก็บข้อมูลพวกเนี้ยแต่ว่าหลังจากเห็นอากุสึปะทะกับเรียวมะแบบ มีแรงบันดาลใจว่าเอ้ยฉันอยากเล่นเทนนิสบ้างแล้วสไตล์ไหนดีล่ะก็สไตล์ของพี่แกก็คล้ายๆกับเรียวมะเลยนะไม่ใช่คล้ายแหละก๊อปปี้มาทั้งดุนเลยนั่นเองนะสำหรับดันทาอิจินั่นเอง ต่อไประดับ C ไปแล้วนะขึ้นสู่ระดับ B บ้างนะระดับ B คือเป็นระดับที่ว่าก็เก่งเลยนะมีท่าไม่ตายนะแต่ก็บทบาทอาจจะน้อยหน่อย เริ่มจากตัวละครแรกที่แอดจะพูดถึงคือตัวละครนี้เลยนะนี่เลยนะตัวละครนี้นี่เลยนี่ ตัวละครนี้อยู่ในโรงเรียนฟุโดมิเนะนะเป็นน้องชายของอิชิดะงินชื่อว่าอิชิดะเทสึนะมีท่าไม่ตายอย่างลูกถล่มปฐพีก็เป็นลูกที่มีความรุนแรงอย่างมากก็เป็นท่าไม่ตายที่มีความรุนแรงและเพิ่งเปิดเผยมาตอนที่พี่แกใช้ท่าไม้ตายนี้นั่นเองนะสำหรับตัวละครนี้โอเคก็ให้ระดับ B ไป ต่อไประดับ B เช่นกันนี่เลยนี่ตัวละครนี้นี่นะ ก็ ชื่อว่าคามิโอะอากิระนั่นเองนะถ้าไม่ตายก็จะมี Sonic Blitz นะระเบิดโซนิกแล้วก็มีการ step มีการเดิน step ตามเพลงอะไรของเขาก็ว่าไปนะมีออร่าสัตว์ป่า Quick Serve ด้วยนั่นเองก็ตัวละครนี้คือบทบาทช่วงแรกก็มีบ้างนะแต่หลังก็หายวับเลยนะสำหรับตัวละครนี้นั่นเองต่อไป ขึ้นต่อไปขึ้นสู่ตัวละครต่อไปนี่เลยโรงเรียนเดียวกันหมดเลยนะโรงเรียนฟุโดมิเนะหมดเลยเป็นอัจฉริยะของโรงเรียนนี้นะชื่อว่าอิบุชินจินะถ้าไม่ตายก็อย่างเช่น มี Quick Serve ลูกสปอตที่ทำให้เรียวมะได้รับบาดเจ็บนะช่วงนั้นนั่นเองนะก็เปิดเผยมาในตอนแรกๆเลยโหเก่งกาจนะแต่หลังจากนั้นก็พ่ายแพ้ให้กับ โทยามะคินทาโร่เองแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะสำหรับตัวละครนี้นะก็เป็นตัวละครที่แบบว่าถูกลืมเหมือนกันนะแต่แอดคิดว่าก็โอเคมีบทบาทแหละก็เอามาเหมือนกันนะ อ่ะต่อไปตัวละครต่อไปนะ ตัวละครนี้ก็เป็นกัปตันทีมนะ แต่ก็บทบาทไม่ได้เก่งกาจเทียบเท่ากับตันโรงเรียนอื่นนะ ชื่อว่า อาคาซาวะโยชิโร่เนี่ยนะ ถ้าไม่ตายก็คือลูกเบลอนั่นเอง ก็คือตีใส่คิคุมุรุ ให้คิคุมุรุนั้นเหนื่อยล้านั่นเองนะ นอกนั้นพี่แกก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากนะ ก็เป็นกัปตันที่เชื่อฟังผู้จัดการทีมมิซึกินั่นเองนะ ก็ถึงแม้เป็นกัปตันก็ยังเชื่อผู้จัดการทีมมากกว่านั่นนะ ผู้จัดการทีมที่มีรุ่นราวคราวเดียวกันนะประมาณนี้อ่ะต่อไปถ้าพูดถึงโรงเรียนเดียวกันแล้วนี่เลยนะ ก็เป็น ผู้จัดการทีมของเซนต์รูดอฟนั่นเองนี่เลยนะ ตัวละครนี้เลยนะนี่เลยนี่นะ โอ้ยโทษทีขออภัยนะ ตรงนี้ขออภัยนี่นะนี่เลย ก็ผู้จัดการทีมของเรียนเซนต์รูดอฟนั่นเองนะมิซึกิฮาจิเมะนั่นเองนะ ก็เหมือนเดิมเลยเทนนิสข้อมูลนะ แต่สไตล์การวิเคราะห์ข้อมูลพี่แกเหมือนกับว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปเงี้ย คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดอะถูกต้องหมดแล้วก็แม่นยำที่สุดละ แต่สุดท้ายก็โดนฟูจิตลบหลังพ่ายแพ้ยับเยินนั่นเองนะ เป็นตัวละครที่คิดว่า ตัวเองนั้นเป็นคู่แข่งของฟูจิ แต่ฟูจิไม่ได้มองพี่แกอยู่ในสายตานั่นเองนะ ก็ตัวละครนี้ก็บทบาทก็แทบไม่มีเหมือนกันนะใน U7 อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ World Cup หายไปเลยนะสำหรับตัวละครนี้อ่ะ ต่อไป ตัวละครต่อไปนี่เลยนะ ก็เป็นโรงเรียนอื่นบ้างนะ ตัวละครนี้เลยนี่นะ ตัวละครนี้ ก็เป็นโรงเรียนเฮียวเทนะ นี่เลยนี่เลย โอโทรินั่นเองนะ โอโทรินั่นเองโจทาโร่นะ ก็มีท่าไม้ตายอย่างสกัดเสิร์ฟเห็นไหมลูกเสิร์ฟที่มีความเร็วอย่างมาก และมีความเร็วมากที่สุดละในการแข่งขันในระดับประเทศนะ แต่ว่าถ้าเร็วที่สุดก็จะเป็นของซึกินั่นเองนะ สกัดเสิร์ฟแล้วก็นีโอสกัดเสิร์ฟนั่นเองก็ลูกเสิร์ฟที่มีความเร็วอย่างมากนะ คือพี่แกก็มีท่าไม้ตายที่รุนแรงอย่างเช่นลูกเสิร์ฟแหละ แล้วก็นอกนั้นทักษะพี่แกก็ปานกลางไม่ได้เยอะแยะมากมายก่ายกองอะไรมากนั่นเองนะ ก็เลยแอดก็เลยจัดอยู่ในระดับ B นะสำหรับโอโทริโจทาโร่นั่นเองอ่ะต่อไประดับ B เช่นกันระดับ B เช่นกันนี่เลยนะ ก็คือตัวละครนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้าแอดทำไมจัดตัวละครนี้อยู่ในระดับ B เช่นกันนี่นะ ตัวละครนี้นี่เลย นี่นะ คาบาจินั่นเองนี่นะคาบาจิมุเนฮิโร่เองก็เป็นเพื่อนสนิทหรือคนรับใช้ของอานโตเบะนั่นเองนะสไตล์การเล่นก็ก๊อปปี้ทุกอย่างนะทำให้ตายการพูดการจาของคู่แข่งเงี้ยก็ก๊อปปี้ทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าจะอาศัยพละกำลังที่มากกว่าเอาชนะคู่แข่งมาได้นั่นเองนะ คือตอนแรกแม่งโอ้โหว้าวมากเลยตัวละครนี้นะ แต่หลังๆคือแบบว่าการเลียนแบบอะไรของพี่แกแบบมันสู้ไม่ได้ละ เพราะว่าตัวละครอื่นๆที่ในภาค OVA เนี่ยมันโหดกว่าไง แอดก็เลยจัดอยู่ระดับ B ไปนั่นเองนะสำหรับตัวละครนี้นะโอเค ต่อไป ระดับ B อีกแล้วนะ ยังไม่เข้าสู่ระดับ B บวกนะ มาดูต่อเลยนะ ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะ ชื่อว่าไซเซนนั่นเองนะ ก็เป็นปี 2 อยู่โรงเรียนชิเทโนจินะ ส่วนถ้าไม่ตายอะไรก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาเพราะว่าบทบาทพี่แกมันน้อยนิดกระจิตริดแต่ว่าแอดคิดว่าก็น่าจะเก่งกาจเหมือนกัน แอดก็เลยจัดอยู่ในระดับ B นั่นเองนะสำหรับไซเซนนั่นเองนะ อ่ะโอเค ต่อไปเรายังอยู่ในระดับ B นะตัวละครนี้นี่นะตัวละครนี้นี่นะ นี่ชายที่มีความมุ่งมั่นอย่างมากเลยนะ ก็คือ ชื่อว่าอะไรก็คือชื่อว่าชิชิโดะเรียวเองนะ มีเทคนิค Rising Shot ที่สามารถโต้ตอบลูกของคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็การวิ่งของพี่แก แบบเร็วมากเลยนั่นเองนะ คือทุ่มเททุกอย่างแล้วก็มีความขยันสูงนั่นเองนะ หลังจากที่พี่แกพ่ายแพ้กับทาจิบานะในช่วงแรกเนาะ พี่แกก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลับสู่ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบมีความพยายามสูงเหมือนกันนะ แอดก็ชอบตัวละครนี้เหมือนกันนะ อ่ะ ต่อไปตัวละครต่อไป เมื่อมีความพยายามแล้ว ก็ต้องพูดถึงตัวละครที่แบบว่าตรงกันข้ามตรงกันข้ามเลยนี่นะ ตัวละครนี้เลยนะ ชื่อว่า อะไรก็คือชื่อว่าอยู่ปี 3 ชื่อว่าอาคุตังอวะจิโร่นั่นเอง ก็เป็นตัวละครแบบว่าโอ้โหโคตรขี้เกียจเลยนะ แต่ก็มีความเก่งกาจเหมือนกัน ส่วนการเล่นของพี่แกนั้นคือจะเป็น serve and volley เลยนะ คือเสิร์ฟปุ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นหน้าเน็ตนั่นเอง ก็สไตล์การเล่นของพี่แกก็ประมาณนี้ เหมือนแอดจะไม่ผิดคือพี่แกจะลงแข่งประมาณสัก 3 ครั้งมั้งในเรื่องนะ ก็จะมีแข่งกับยูตะ แล้วก็ชนะยูตะไปได้อย่างขาดลอย แล้วก็แข่งกับฟูจิใช่ไหมแล้วก็แพ้อย่างยับเยิน แล้วก็จะไม่ผิดนะ จะแข่งอีกแมตช์หนึ่งแต่แอดจะไม่ได้ละ เป็นการแข่งขันนอกรอบที่แข่งขันกับเซลคุซ้อมแข่งขันนะมั้งประมาณนี้นะนอกนั้น The Movie บทบาทของพี่แกหายไปเลย ไม่มีเลยนะ ไม่ได้ลงอีกต่างหากนะสำหรับ
ต่อไปนะ เป็นตัวละครที่อยู่โรงเรียนเฮียวเทเหมือนกันนะ
ตัวละครนี้นะอาคุตังวะจิ ทักษะการกายกรรมสูงมากเลยก็คือชื่อว่ามุคาฮิงาคุโตะนั่นเองนะ เป็นตัวละครที่แบบว่ามีทักษะการเล่นกายกรรมที่ดีกว่าคิคุมุรุนั่นเองนะ สามารถกระโดดสูงมากกว่า แล้วก็กระโดดท่า moonsault ได้นั่นเอง แต่ว่าจุดอ่อนของตัวละครนี้คือเหนื่อยง่ายไปหน่อยนั่นเองนะ ตัวละครนี้นะ ก็อยู่ในระดับ B นั่นเองนะสำหรับมุคาฮิงาคุโตะนั่นเอง ต่อไป มาดูระดับ B ต่อไปนะ เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนั่นเองนี่ ตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรคือชื่อว่า ROE นั่นเองนะ ROE เคนทาโร่นั่นเองนะก็เป็นกัปตันทีมของโรงเรียนโรคคาคุนั่นเองนะ ถ้าไม่ตายก็คือเล็งคอร์ดบอลนั่นเองก็คือตีลูกฉลับเน็ตนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็ลูกก็ลงคอร์ดไปนั่นเองนะ คือความจริงในอนิเมะไอตัวละครเนี้ยมันแข่งกับเรียวมะใช่ไหมแต่ในมังงะตัวละครนี้แข่งกับไคโดนะ ซึ่งก็งงๆเหมือนกันว่าเอ้าทำไมในมังงะกับอนิเมะไม่ตรงกัน แล้วก็ไม่ตรงกันในที่นี้คือเนื้อเรื่องไม่ตรงกันเลยนะแอร์ก็งงๆว่าเอ้าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นั่นเองนะโอเคสำหรับตัวละครนี้ อ่ะต่อไปโรงเรียนเดียวกันนะโรงเรียนโรคคาคุเหมือนกันก็คือชื่อว่าซาเอกินะซาเอกิโคจิโร่เองก็ลักษณะสไตล์การเล่นคือจะคล้ายกับอาโตเบะเลยนะคือจะมีการจับการเคลื่อนไหวดูจุดอ่อนของคู่แข่งนั่นเองก็มีสายตาที่แหลมคมนั่นเองนะ ซึ่งในแมตช์นั้นคือเขาก็จับตาคิคุมุรุ นั่นเองแล้วก็เหมือนจะดีนะในช่วงแรกแต่ก็โดนคิคุมุรุสับขาหลอกแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะคือพี่แกก็เหมือนกับอาโตเบะแหละสไตล์การเล่นแต่ว่าทักษะอาจจะน้อยไปหน่อย สำหรับตัวละครนี้นะ โอเคต่อไปตัวละครต่อไปโรงเรียนเดียวกันเลยนะชื่อว่าคุโรบเนะฮารุคาสะหรือเจ้าเดวิดนั่นเองนะที่เล่นมุกแบบปัญญาอ่อนนะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่ามีการใช้แร็กเก็ตที่ยาวๆใช่ไหมก็เป็นตัวละครที่ใช้แร็กเก็ตที่ยาวที่สุดในเรื่องแล้วนั่นเองนะ ก็ได้ข่าวว่าจากเรื่องนี้ได้บอกว่าเนี่ยตัวละครนี้นะสามารถเอาชนะผู้เล่นเฮลเทได้100คน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปแข่งกันตอนไหนนะ100คนนะสำหรับตัวละครนี้ส่วนการเล่นคู่ที่พี่แกลงนั้นก็เหมือนกับธรรมดาเนาะก็ยังสู้โมโมะคู่กับคุณทากะไม่ได้นะ ก็แอร์คิดว่าตัวละครนี้น่าจะเหมือนกับ ธรรมดาแหละแอร์คิดว่าเลยเป็นแบบนี้นะจัดอยู่ในระดับ B ไปนั่นเองนะอ่ะ ต่อไปมาดูตัวละครตัวต่อไปเลยนะตัวละครนี้นี่นะ โรงเรียนชิเทโนจินี่เลยนะมี IQ 200นี่นะชื่อว่าโคอิจิโคฮารุนั่นเองนะ ก็เป็นผู้เล่น IQ 200 วิเคราะห์ข้อมูลเป็นคล้ายๆกับเทนนิสข้อมูลเหมือนกันนะแต่ว่าเล่นแบบฮาๆนะเทนนิสฮาๆคู่กับคู่ขาของเขานะเดี๋ยวเราดูกันไว้ว่าคู่ขาของเขาก็อยู่ระดับเดียวกันเหมือนกันนะที่แอดจัดมานะนี่คู่ขาของเขาชื่อว่า นี่เลยนะ ฮิโตอุจินั่นเองนะฮิโตอุจิยูจินั่นเองนะก็พี่แกนั้นคือเลียนแบบได้ทุกอย่างเลยคล้ายๆกับคาบาจิเลยนะคล้ายๆกัน เลียนแบบได้ทั้งเทคนิคเสียงสไตล์การเล่นแล้วก็ชอบเล่นมุกกับโคฮารุนั่นเองก็ทำให้คู่แข่งแบบหงุดหงิดอ่ะหรือไม่ก็หัวเราะไปเลยนะสำหรับตัวละครนี้ก็เน้นฮาเป็นหลักนะสำหรับตัวละครนี้ อ่ะต่อไปดูต่อไปนะตัวต่อไปอ่ะก็คือตัวละครฮิงะบ้างโรงเรียนฮิงะนะนี่ชื่อว่า ทาเฮชิ เคบะนั่นเองทานิชิเคบะนั่นเองนะก็มีท่าไม้ตายอย่างเช่น Big Bang Serve นั่นเองนะที่หวดลูกไปอย่างแรงนะแล้วจะมีเคริก้า step นะที่ใช้กับเรียวมะนะในตอนนั้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัวละครนี้แอดเลยจัดอยู่ในระดับ B นั่นเองมีท่าไม้ตายนะแต่มีค่าไม่ตายแค่ท่าเดียวไงอ่ะต่อไปโรงเรียนฮิงะเหมือนกันนี่เลยนะตัวละครนี้นี่นะตัวละครนี้ ชื่อว่าฮิราคุบะรินก็จะมี step การเล่นของเขาคืออย่างเช่นมีย่นระยะทางสามารถถอยหลังไปอย่างรวดเร็วได้หรือมีฮาบุ smash หรือฮาบุเสิร์ฟนั่นเองสามารถตีลูกคดเคี้ยวเป็นงูได้นั่นเองนะก็เป็นตัวละครที่เท่ดีเหมือนกันนะสำหรับตัวละครนี้ต่อไป ตัวละครต่อไปโรงเรียนเดียวกันเลยนะอยู่ปี 2 ชื่อว่า คาอิยูจิโร่เองสามารถย่นระยะทางได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีการจับแร็กเก็ตแปลกๆนะที่เขาเรียกว่าไวกิ้งของเองนะพี่แกก็ลงแข่งคู่กับไม่ได้คู่กับดีลงแข่งเดียวนะเจอกับคิคุมุรุแต่ว่า คิคุมุรุนั้นเจอโชว์โหดนั่นเองนะแยกร่างเล่นเอาคนอ่านนี่งงแล้วก็คนดูงงเลยเฮ้ยแยกร่างได้ไงนะก็เป็นการแข่งขัน2-1ไปนั่นเองแล้วก็พี่แกก็พ่ายแพ้ไปนั่นเองนะสำหรับตัวละครนี้ ต่อไปดูต่อไปนะอยู่ระดับ B เหมือนกันโรงเรียนเดียวกันเหมือนกันนะชื่อว่าอะไรชื่อว่าจินเนนนั่นเองนะจินเนนนี่นะจินเนนนี่นะก็เป็นตัวละครที่แบบว่าเล่นลงคู่กับฮิราโคบะเลยนะถ้าไม่ตายแอดว่าไม่น่ามีนะเพราะว่าเหมือนกับไม่ได้โชว์อะไรมากแต่ก็จะมีท่าเล่นระยะทางนั่นเองสามารถ กระเถิบไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะสำหรับจีเนนฮิโยชินั่นเองนะฮิโรชิประมาณนี้แข่งกับไซกินะแล้วก็พ่ายแพ้หรือชนะไปถูกปะชนะไซกิไปอย่างยับเยินเลยนะตัวละครนี้นั่นเองนะก็ประมาณนี้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจัดอันดับ tier list Prince of Tennis ในเวอร์ชั่นแรกนะครับผมก็ขออภัยพวกเราอย่างยิ่งนะครับที่ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมแอดเสียนะครับ ก็เลยส่งซ่อมแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ โอเคนะครับผม แล้วใครต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร หรือจะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับการ์ตูนเรื่องไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มังงะที่แอดสรุปก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ช่องทางรับชมก็จะมีอย่างเช่น YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่า Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปนะครับผมก็เข้าไปกดไลค์เพจรับชมคลิปผ่าน Facebook ได้เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีทาง TikTok ด้วยนะครับผมทาง TikTok นะครับผมก็ Med-Sci 99นะครับก็เข้าไปกด Follow ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทาง Line Boom นะครับก็จะมีเหมือนกันก็เข้าไปกด Follow เหมือนกันนะครับผมส่วนคอมเมนต์แอดจะเอามาอ่านครั้งหน้าครับผมเพราะว่าตอนนี้คลิปก็ยาวแล้วนะครับ โอเคครับผม
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ